ไหวไหมไหวไหมไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามไปดู
ไปเที่ยวกันมา
เออน่ะ
จะไปก็รีบไป
เอาร้องเองด้วย มีต้องร้องด้วย
ไปวันนี้แล้วสบาย
ผม ว่าไม่ต้องเต้นก็ได้แต่เขาก็ไปได้ของเขานะไม่ต้องร้องก็ได้
สุดยอดมากๆเลยตบมือให้หนึ่งทีแล้วกันนะคะ
ครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงสุดยอดจริงครับ
น่ารักมากๆน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะก็ถือได้ว่าเป็นน้ำจิ้มเบาๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเต็มๆนะคะวันนี้ต้นไม่มียังไม่ได้เอากีตาร์ตัวโปรดมา
ไม่มีครับทำอะไรไม่ถูกเลย
จริงๆใช่ไหมปกติต้นไปไหนต้องมีกีตาร์ตัวหนึ่งนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ก็เลยได้แต่ชุบชุบปุ่มชุบปุ่ม
แต่ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะอ่ะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้โชว์กีตาร์สดๆกันแน่นะคะเหมือนกันแน่นอนแล้วก็รวมถึงปาล์มพรุ่งนี้ก็เตรียมเต็ม
ได้อยู่ครับ ครับ
ครับอะไรเต็มๆครับ
ๆเตรียมร้องเพลงไปเต็มๆ
อ๋อโอเคนะ จัดให้จัดให้
เต็มเต็ม
จัดให้นะคะ
เต็มนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
ผมพูดอย่างนี้ทุกคืนนะ
เดี๋ยวเราไม่เข้าใจปาล์มมากๆเลยอย่าง LaSista เนี่ยเขาเตรียมแบบว่าประสานเสียงเขามีเตรียม dance เตรียมโชว์อย่างต้นก็มีแบบนิดนึงเบาๆกีตาร์โชว์แบบว่า เรามีอะไรบ้าง
ผมมีทีเด็ดไม่เหมือนใครอย่างหนึ่งนะ
อะไรฮะ
อะไรคะ
ง่ายๆนะผมขายความใกล้ชิดครับผม
เน่
โอ้โห
ผมขายความเป็นกันเองฮะ
ถึงแม้จะแบบ
เน่
ผมอาจจะไม่พูดว่าตัวผมมีดีอะไรนะแต่ทุกคนที่ไปดูรับรองว่าใกล้ชิดแน่นอน
ไอ้ยะ แน่นอนเลยค่ะ
ทุกคนปกติก็จะ
เพราะว่าทุกครั้งที่ผมไปปุ๊บเนี่ยผมก็จะร้องเพลงอยู่บนเวทีแล้วทุกคนนั่ง
ปั๊มจะลงไปแบบทั่วถึงมาก
ไม่ เหมือนร้องเพลงไปกระซิบข้างหู
ใช่ จะเป่าลมผ่านหลังหูเบาๆ
เข้าถึงโสตประสาท
วันนี้ผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่ลำปางไงฮะ
ค่ะเป็นไงคะ
ถึงขั้นไปนั่งตักน้องผู้ชายคนหนึ่ง
ตัดน้องผู้ชาย
นั่งตักผู้ชายถึงขนาดนั้นนะ
ค่ะ
จริงๆน้องเป็นคนแบบนี้เหรอพี่เพิ่งรู้
ผมมโนเองพี่ก็ช่วยกันหน่อยดิเฮ้ย
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ใครอยากโดนปั๊มไปนั่งตักใครก็มาดูกันเยอะๆค่ะ
ช่วยกัน
เออ
แน่นอนนะคะก็
ไม่มีใครไปเลย
มีอย่างตอนนี้คือต้องบอกว่าน้องๆการบินร้านเนี่ยเขาเตรียมพร้อมกันมากเลยนะมีโทรมาแบบพี่น้องคะกี่โมงพี่น้องคะเอาศิลปินจะขึ้นทำกี่โมงพวกพี่ขึ้นกันนานไหมคะอะไรอย่างนี้
อ๋อ น้องๆเขาไม่ได้เตรียมพวกสนับมือสนับเข่าอะไรใช่ไหมคะ
โอ้ไม่มีคือเขาแบบว่าพร้อมนะบางการเวลานี้พร้อมจริงๆเพราะว่าก่อนอย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เนาะว่าเราจะมีแบบว่าให้เรื่องโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้ก็พร้อมแล้วล่ะที่นู่นสถานที่ก็พร้อมรอพรุ่งนี้เราไปเติมความสุขด้วยกันที่นู่นกับ
ตกเหล็ก
98 Happy Time เชียงใหม่แล้วก็รวมถึง LaSista ต้นแล้วก็ปั๊มด้วยนะคะวันนี้มาเจอกันต้องบอกว่ามาเพื่อที่จะให้แฟนคลับที่ไม่มีโอกาสเจอหรือว่าไม่มีโอกาสไม่ว่าจะไปในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
มาเจอกันได้วันนี้ก่อนด้วยนะคะก็ เตรียมงานกันนานมากเหมือนกันนะวันนี้จะบอกให้ เตรียมตั้งแต่ประมาณบ่าย 3มา
ผมกำลังจะถามว่ากี่ปี
ล้อเล่นบ่าย 3 โมงไงเตรียมบ่าย 3 โมงขึ้น5 โมงเย็นนานนะหลายชั่วโมงนะชั่วโมง
ฮะ เฮ้ย
จริงๆเราอยากจะร้องตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปด้วยซ้ำ
อะไรนะคะ
พี่ถ้าแอนไม่เกรงใจว่าเวทีเล็กไปนะ ไม่กระจายเวทีพัง
โอ้
ถูก
อย่าเล่นเลยเดี๋ยว ดี๋ยวต้องเต้นอีกไม่พอ
แต่แอนให้เต้นแอนเต้นมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวเวทีเป็นรูนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
รองเท้า
รองเท้าเขาแหลมมากจริงนะฮะ
มากมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลนะคะที่ทำให้นกไม่นั่งเก้าอี้นะคะมันจะปลอดภัยต่อนกสุดคุณผู้ฟังอาจจะไม่เห็นนะคะแต่ใครที่นั่งยืนอยู่ตรงนี้อาจจะเห็นนะคะใครสูงกว่ากันคะ
เออ
ใครสูงกว่าคะอ่ะตอบได้เลยนะทีนี้
พี่น้องสูงกว่า
ใครนะ ไม่ฆ่าตัวเองละ
พี่ผมว่า 5 4 3 2 take take take
คือ
ถ้าพี่อยากจะสูงกว่าผมพี่ต้องนั่งบนนี้ครับจริงๆ
ไม่ อย่าให้ได้ขึ้นนะไม่แบบน้องปั๊ม
ตรงนี้
คืนพี่ขึ้นแล้วพี่ยังไม่ลงเหรอ
เขาหาความใกล้ชิดจริงๆไว้
ไม่ใช่ พี่ขึ้นเสร็จปุ๊บนะปั๊มขาหักพวกนี้ขึ้นไปที่ไม่ได้
อ๋อ
ฆ่าตัวเองทำไมไม่เข้าใจอย่าลืมละกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนเนาะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์มาทักทายกันไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
LaSista ต้นปั๊มด้วยนะคะพรุ่งนี้เจอกันกับ Happy Time Campus Plus Teen Power รวมพลังไม่ซื้อ
ไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่
ไม่จ่าย
เสพ ไม่เสพยาเสพติด
เสพดิ ไม่เสพยาเสพติดนะคะก็ไปกันได้เลยรณรงค์ให้เยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติดนะคะขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนใจดีในกิจกรรมพรุ่งนี้นะคะ Mazda 2 Mazda 3 ถ้าเป็น Mazda ต้อง Mazda เชียงใหม่สินปานีลิสซิ่งเคียงข้าง